น้องเอิร์ธของเรา
อ่า
นะครับ
นี่ เอาละค่ะ
เอ็ม เอส คิว ศูนย์สาม ปรเมศ แก้วหลาบ คณะสีภูพิงค์
คณะสีภูมิ
ไดมอนด์ไดมอนด์
อ่า
นักกีฬาวอลเลย์อีกคนนึงค่ะสามคนแล้วนะวอลเลย์
เดี๋ยวเขาจะกระโดดตบสามเมตรหลังให้ดูนะคะ <laughs> เป็นการแสดงความสามารถพิเศษ
เอ็ม เอส คิว ศูนย์ห้า ธนวัฒน์โตแทน จากกี
น้องเน็ตน้องเน็ต
อาจจะเขินนิดหน่อย ส่งแรงใจกันให้ด้วยนะจ๊ะ ประธานคณะสีนั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
ก็ส่งผู้ชายสามคนเลยคณะสีส้ม
ออกตัวแรงมาก
เอ็ม เอส คิว ศูนย์หก ธนบูรณ์บุญศรี จักกี้
เขาไหว้เหมือนเขาหาเสียงเลยนะคะ นี่
เล่นให้
เอ็ม เอส คิว ศูนย์เจ็ดเนติงามคำผู้ผู้ผู้พาน
ครับ ปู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 พาน เออ เอาแซ่
น้องนัทน้องนัทแน
เอ่้ ไป
ครูที่ปรึกษาคณะสี่เนี่ยเตรียมควักเงินกันแล้วนะ
ใช่ค่ะ คุณครูคะพวงมาลัยอยู่ทางด้านโน้นจ้ะ
อ่า
มาแล้ว
เอ็ม เอส คิว ศูนย์แปด เพลงกายกรใต้ลิฟคณะสีภู
ผู้
พี่
พิงกับผู้ช่วยเราเมียผู้ช่วย เออ
พี่
เริงร่าไม่ไหว
เอเนจีล้นหลาม
alert มากนี่ เชิดใส่ครูพีระดลไปที
เอ็ม เอส คิว ศูนย์เก้า ภัคพรบางหุ่น คณะสี่ภูภา
ครูฟัง ส่งแรงใจแรงเชียร์ Popular Vote ซื้อพวงมาลัยกันได้นะคะ หลังจากที่เห็นโฉมหน้าผู้เข้าประกวดแล้วเนาะ
ใครจะเป็นดาวเดือนคนแรกของโรงเรียน
ใช่ค่ะ ใช่
เอ็ม เอส คิว หนึ่งศูนย์ ดิลดาเชื้อรอดคณะสีจิตรดา
สีแดงของเรานั่นเอง
อ่า
อ่าอย่าลืมซื้อพวงมาลัยตอนนี้พวงมาลัยยังอยู่เยอะเลย
ยังอยู่นะคะ
นะฮะแล้วบอกด้วยว่ารอบเดียวเท่านั้น
หนึ่งพวงกี่คะแนนนะ
นะฮะ หนึ่งพวงเท่ากับหนึ่งคะแนนอ่า
เอ อ เดี๋ยวขอเดินโชว์ก่อน นี่
นี่
เออ
หนึ่ง
อ้าวเดี๋ยวขอให้ให้เดินอีกรอบหนึ่งเพื่อรอระหว่างคนที่เขาตัดสินใจว่าเขาจะมาคล้องพวงมาลัยเพื่อให้เป็น
อ่ะไปอีกรอบ อ่า
popular vote ให้เราเนาะเรียกคะแนน popular vote ให้กับเรา เดี๋ยวเดินไปแล้วก็กลับมายืนที่เดิมโอเคนะคะอ้าวขอเสียงให้กับผู้เข้า